สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม Figting Soul ขอเรียกสั้นๆนะ ชื่อมันยาวเกิน ก็เรามาเปิดกล่อง Samurai Shodown นะ ในเวลาจำกัด 5 วัน ก็เป็น Kiba Genjuro นะ นี่เป็นส่วน login นะ พรุ่งนี้ผมก็จะได้ตัวมาแล้ว น่าก็จะแจกตัวเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสุ่มนะ เรามาสุ่มฟรีก่อน เปิดประเดิม เป็นอะไร <laughs> เป็นตัวธรรมดา นี่ confirm นึกถึง KF All Star ตอนเก่าๆนะที่ช่วงเพิ่งเริ่มแรกอ่ะ นึกถึงมากๆผมมีอยู่8,900นะกะจะได้ 9,000 แต่มันไม่ถึง แล้วเรามาสุ่มต่อเลยฮะ สุ่มเลย 10 ครั้ง โอ้ยทำไมมันเกลือเนี้ยได้ตัวม่วงมา โอเค confirm ไป โอ้ยหมดไปแล้วเพชรหมดไวมาก ได้ตัวอะไรมา4 ดาว โอ้ย โคตรเกลือบอกเลย ยังไง ธรรมดาก็ได้ อุ้ยสุ่มตัวได้ดีจังอะ confirm ตัวอีกที หมดแล้วตัวหมดแล้ว มี item แล้วหมด โอเค ค่อยมาเอา login เอาส่วนพรุ่งนี้นะ login ดีกว่าส่วน อันนี้ก็เป็นของฮามารุนะ มาเล่นก็ได้ แต่ต้องใช้ตัวละครเฉพาะของเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่ได้ลองเข้าไปเล่นดูเลย ก็มาเปิดตู้นี่หน่อย แกะกล่อง มันเป็นกล่องรวมนะ มันได้2 ชิ้นแล้วนี่ อย่างนี้อย่างน้อยก็ได้ทอง2 ตัวเอาดิ เป็นใคร ได้คริสโอโรจิ ราฟนะ โอเค ได้สีทอง2 ตัว ก็ใช้ไปอีกอันนึง ฮะ ไม่ค่อยดีเลย ไป summon หน่อย อ๋อเหรียญ summon ผมได้มา10 อันแล้ว ถ้าอันนี้ก็ฟรีใช่ไหม มาเปิดฟรีก่อน ไม่ต้องหวังอะไรมากของฟรี แล้วก็อันนี้สีทองใช่ไหม5 ดาวผมสุ่มได้1 ครั้งหรือเปล่าคูณ10โอเค ได้ทองไหม ได้แค่วิปมาสีม่วง มีเพชรเหลืออยู่ ใช้เพชรได้ไหม Confirm ได้ไข่คูล่า diamond <laughs> ดูคูล่ามาชุดนี้ แหมตีมันก็แบบเคมาเนี่ย confirm ไปก่อน ไม่เอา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 ไม่ต้องมานั่น มีสุ่มฟรีกับพอ สุ่มฟรีใช่ไหมเนี่ยเอาสุ่มฟรีหน่อย เอ้า สุ่มฟรีได้เคียวมา เคียวคุซาฮิ ไม่ได้เคียวเนสเนาะ เอ้ยไม่ดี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  ได้อีกเหรอ ได้แล้วพอแล้ว confirm ไปเลย โอ้ยสุ่มฟรีเนี่ยได้อยู่ โอ้ยดวงดีดวงดี ขอปั้นหน่อย อย่างนี้ได้มีแรงกระตุ้นในการ สู้หน่อย อ๋อสีทองโอ้ยดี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 มีกราฟโน เอาใครดีเอาคลิกกับ เคียวแล้วกัน โอ้ย skill ดีอ่ะ ปรับไปสุดไปเลยตัวนี้80ไปเลย Confirm ขายอะไรอีกอ่ะไม่เอา ไม่เอาชื่อนี้ไม่เอา80พอ80พอไว้ตัวอื่นมั่ง แล้วก็เอาเป็น เก็บนี่ก่อน confirm บวกค่า status นี่กันคิดโอโรจิ น่าจะพออยู่80น่าจะถึงนะ <laughs> No item โอเคไปลองเล่นดูหน่อยดิ ไฟ battle เอาเคียวนี่ออก แล้วก็ใครออกเอา นี่ออก ก็ใส่เคียวนิสเข้าไป นี่ก็ไปอีกโอเค มา battle ดู ไว้แม็กซิมา go โอ้ยดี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  โอ้ย คิดก็เก่ง น่า ทำมาตายหน่อยดิ อือหือทะลุจอเอ้ยมันสุ่มฟรีมานะ <laughs> โอเค MPV พอหอมปากหอมคอ โอเคครับผมก็ไปเปิดไหมนะเดี๋ยวรอล็อกอินพรุ่งนี้ดูว่าจะได้ไหมผมจะมีตัวสีทองมาเสริมทัพนะ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับผมก็มาเปิดให้เกือบทุกตู้นะเกือบที่ตู้ทั้งตู้อีเวนต์แล้วก็ตู้ใหม่นะ นะฮะ สวัสดีก็ bye bye ครับ bye bye